ท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องเลขเด็ดจัดให้นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราขี่รถหลงมานะท่านผู้ชม <laughs> หลงมาที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะที่กระท่อมหลวงปู่สวงที่บ้านเสลียงนะท่านผู้ชม มีแอดมินนะท่านผู้ชมเมื่อวานไปทำข่าวที่บ้านกระชายเนาะก็พอดีว่ามีแฟนช่องเนาะ เขาบอกว่าทำไมไม่ไปทำข่าวที่บ้านเสลียงมั่งนะท่านผู้ชมแอดมินก็ไม่เคยมาที่นี่นะท่านผู้ชม ก็ขี่รถหลงมานะท่านผู้ชมแล้วก็ถามชาวบ้านเอาเนาะว่าไปทางไหนมาทางไหนเนาะสุดท้ายก็มาถึงจนได้นะท่านผู้ชม ที่ กระท่อมหลวงปู่สวงที่นี่นะท่านผู้ชมที่บ้านเสลียงของเรานะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็ไม่เคยมาเนาะก็มาครั้งแรก หวังว่า เรามาครั้งแรกหลวงปู่สวง จะให้ตัวเลขเราที่ถูกต้องแล้วก็ออกในงวดประจำวันที่ 1/3/64นะครับท่านผู้ชมนะภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้ก็คือ ที่พักของหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมหรือกระท่อมหลวงปู่สวงนั่นเองที่บ้านเสลียงนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็ขี่รถหลงมานะท่านผู้ชมไม่เคยมาเนาะ ก็ถามชาวบ้านเขาที่ผ่านเดินผ่านไปผ่านมาตามถนนนะท่านผู้ชมเนาะว่า วัดที่นี่อยู่ตรงไหนนะท่านผู้ชมเนาะภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้ก็คือหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ ได้ข่าวว่ามาครั้งแรกให้ถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยนะท่านผู้ชมสำหรับหลวงปู่สวงที่นี่เนาะ แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูธูปด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับที่ วัดบ้านเสลียงนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวดูตรงนี้เอานะท่านผู้ชมเนาะก็จะได้รู้เนาะว่า ถวายหลวงปู่สวงวัดบ้านเสลียงนะท่านผู้ชมแอดมินก็ขี่รถหลงมาเนาะมาไม่ถูก ก็ถามชาวบ้านนะท่านผู้ชมเนาะที่ เขาเดินตามทางนะท่านผู้ชมเนาะก็มาถึงจนได้นะครับ ไม่เคยมานะท่านผู้ชมตรงนี้ก็ รอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะท่านผู้ชม ที่วัดแห่งนี้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวเลขที่แอดมินจุดไว้นะท่านผู้ชมนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปไม่ยาวนะท่านผู้ชมสำหรับทางช่อง เลขเด็ดจัดให้นะท่านผู้ชมเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานกราบไหว้ได้นะท่านผู้ชมสำหรับหลวงปู่สวงที่นี่เนาะมาขอโชคขอลาภกับท่านได้นะท่านผู้ชม หรือมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ได้นะขอเชิญชวนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขจะเป็นตัวไหนเนาะ ตัวเลขออกมาครบทั้ง3ตัวแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลข312นะท่านผู้ชม31 13 12 21 32 23นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดจัดให้เรามาจัดให้คุณสุดพิเศษกว่าใคร ที่ กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ ที่วัดบ้านเสลียงนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ลงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ